ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่ผมทีมงานย่าสั่งลุย มาดู นาของญาติพี่น้องกันครับ ขอขอเจ็ดเก้าครับต้นโอ้โห เท่านาปีนะทุกคน ดู โอ้ฟังเสียงรถเกี่ยวเองครับหนักไม่หนัก ต้นโคตรสูงนะครับมาเจอกับไอ้ ไอ้หนุ่มไวไฟนะปีสี่สิบหกนะโดยประมาณเพราะว่าซื้อมาปีเดียวกับของไอ้ปลดหนี้คันของพ่อผมแต่ตอนนี้ไอ้คันของพ่อผมไปไหนไปแล้วไม่รู้ หายไปไหนไปแล้ว แต่ของเขายังอยู่ดีอยู่เลยนะ ตัวนี้มันจะเป็นเลสทั้งคันนะครับไอ้ไอ้หนุ่มไวไฟตัวเนี้ย คอเลสนะครับแล้วก็พวก ไอ้ถังเลส ท่อเลส แปะไอ้ฝาข้างของตู้ก็เลสนะครับตัวนี้ โอ้ นี่ก็เด็กมาหาตีหนูเหมือนเช่นเคยครับ ชื่ออะไรวะไอ้นัทปะ เป็นไอ้เครื่องเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ ไม่มีเทอร์โบนะทุกคนเป็นใบกล่อง
อันนี้พี่ลงนะ
ลง เขาถ่ายได้ปะเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง
ฮะ
น่าจะได้อยู่มั้ง ต้นยาวมากนะครับเนี่ย หนาเตอะเลยอะ ดู โอ้โห
พี่แล้วเขาว่าเขาตีเห็นกันได้ไหมพี่
เห็น ไม่ค่อยมีอะ เนี่ย รวงก็ดีอยู่นะครับแต่ต้นมันหนาไป ต้นมันหนาแล้วข้าวเขาก็ดีด้วยไงทุกคน รถเกี่ยวก็ไปแบบหนักๆเลยอะ ขนาดที่ตอนนั้น รถผมไม่ใหม่อะ เจอเจ็ดเก้าเข้าไปยังแทบร้องอะ เอามาดู ถ้าคลิปนี้ได้ลงแสดงว่าพี่เขาให้ถ่ายนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ขออนุญาตเขา ไอ้หนุ่มไวไฟนะเนี่ยปีสี่สิบหก
พี่พี่แล้วพี่ต้องเอาไปตัดอีกวะ
อย่าไปต่อกัน
แล้วก็พี่ลงว่าเสียตังค์ด้วยล่ะ
ดูครับโอ้โห แม่ โอ้ โบลั่นทุ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกซะมั่งแล้วรถเราอะ เอาเทอร์โบออกซะมั่งเนาะ จะได้ลั่นทุ่งแบบเขาเนี่ย
เกี่ยวไม่ได้เลยเขียว
ดูครับดูต้นไม่ดูก็นาปีแล้วนะ อ้าว ไปโน่นแล้วหนุ่มไวไฟ สงสัยไปเทข้าวครับ ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันโอ้ข้าวเต็มแล้วนี่หว่า ไปเดี๋ยวตามไปดูเทข้าวกันครับ ผมไฟไฟครับ เลททั้งหมดเลยครับเนี่ย แม่ โอ้ เสียงก็หึมดีมากเลยทุกคน โอ้ ท่อแฝดครับท่อแฝด เนี่ยถังไอ้ตรงนี้ยังเป็นเลทเลยอะตัวเมื่อก่อนเนี่ย ไปแล้ว แม่อาจจะไปช้าหน่อยนะเพราะว่าต้องกดต่ำเพราะว่าข้าวไอ้ตรงนี้มัน ลอยกดไว้เนาะ ไปครับไปเรื่อยๆครับ ทุกคน คันแยกนี่เร็วกว่าของเราอีกนะครับ นานๆผมจะเจอทีนะแต่ก็รถแถวบ้าน รถแถวใกล้ๆทีมงานเราเนี่ยแหละ แต่ว่าก็ นานๆจะเจอเขาทีนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายสักหน่อย เจ็ดเก้านะทุกคนเจ็ดเก้า ไปเกี่ยวได้บิ่งเดียวเอง ต้องมาเทซะแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูตอนเทกันเลย ตัวนี้เป็น ใบกล่องด้วยนะครับทุกคน เทอร์โบนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะเคยใส่นะครับแล้วก็ถอดออกสงสัยไม่สะใจครับเสียง แบบ เสียงเสียงอย่างนี้แสดงว่าสะใจกว่าเนาะ รถหกรถหกล้อครับ เจ้าเอ่อร็อกกี้นะ ไอ้หนุ่มไวไฟ ออกมาแล้วเจ็ดเก้า หรือว่าจะได้ไล่ละเกียร์หรือเปล่านะครับเนี่ย เกี่ยวออกมาได้สะอาดมากเลยนะทุกคน ไม่มีแบบพวกเศษตอเลยนะ ไปครับเดี๋ยวไปดูตอนเขาเกี่ยวต่อเนาะ